โอ้ยไฟไหม้อ่ะ ว้าวบอสอะไร บอสอะไรเนี่ยชิป พูดยังไง โอ้นี่เหรอฟันล่างนี้เหรอนี่เลื่อนรถหลุดเลื่อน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 รถอยู่รถอยู่ โอ้โหไม่ได้สู้อย่างเดียวว่าจะไปยิงสายฟ้าเลยด้วยชิปโอ้โหโอ้ย นี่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  นี่สับเข้าไป เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด ฮึบนี่นี่ฮึบขึ้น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  ยิงสายไฟอีกแล้วยิงสายไฟอีกแล้วขึ้นตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดเติมเลือด เติมเลือดแป๊บนึง นี่ นี่นี่เดี๋ยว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 ไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้รีบขึ้น รีบขึ้นรีบขึ้นโอ้จับ ฮึบนี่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  โดนจอเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันอย่าเพิ่งห่วงอย่าเพิ่งห่วงอย่าเพิ่งห่วงรีบขึ้นข้างบนก่อนรีบขึ้นข้างบนก่อนอันดับแรก โอ้ยิงทะลุ ยิงทะลุกำแพงเลยฟาดด้านล่างด้วยฟาดด้านล่างฟาดด้านล่างนี่นี่ นี่นี่นี่ เอาดิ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 เออเออทางไหนอีกทางไหนอีก หมุนหมุนได้ด้วยหมุนหมุนได้ด้วย โอ้โห โอ้ย นี่นี่ เอาดิเอาดิเอาดิ combo หนักๆ combo เน้นๆ combo เน้นเน้น ขึ้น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 เดี๋ยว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 ขอขึ้นก่อน ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน คุณยายเติมเลือดด่วนๆเลยนี่ แจ่มมากคุณยายแจ่มมาก นี่นี่ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไม่ทันนะ นี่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 สับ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 เน้นๆสับเน้นๆ อุ้ย เติมเลือดเติมเลือดเติมเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเติมปุ๊บโดนแทงปั๊บ ชิปละนี่นี่ เฮ้ยเลือดมันเหลือน้อยแล้วเลือดเราก็เหลือน้อยเหมือนกัน นี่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 อะไรอะไรอะไรทำไมเปลี่ยนรูปร่างทำไมอ่ะโอ้รวมร่างไป โว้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  โอ้อะไรเนี่ยโอ้จบ โอ้ยเน้นๆเลยเน้นๆเลยเน้น นี่ คิวนี่เผาไปเลยเผาไปเลย อี ว้าว เดียวผ่านเว้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเหรอ เอ้ยตายสิ โอ้โห ความเทพระดับนี้มันเกินไปแล้วอ่ะเทคเดียวผ่านเลยเว้ย เจ๋งชิบ